คือจริงๆแล้วผมทำเยาวชน 19 ปี ชุดแรกผมเกือบได้ไปบอลโลกนะครับคำว่าเป็นโค้ชพรีเซนเทชันนี้ จริงๆแล้วเหมือนที่ผมบอกก่อนนะครับว่ามันเหมือนจะดีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพอฟังดูแล้วมันสองแง่สองง่าม ครับผมอิสระ ศรีทะโรนะครับผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ คืออย่างแรกนี้ตอนที่ผมมาทำงานกับ นิชิโนะนะครับอย่างแรกสิ่งที่เห็นคือนะครับเขามีมาตรฐานในการทำงานมากนะครับระเบียบวินัยแม้แต่เรื่องของการดูแลเด็กเขาค่อนข้างใส่ใจในตัวผู้เล่นมากนะครับเขาค่อนข้างแคร์เรื่องนี้นะครับเขาจะดูแลเด็กได้ดีมากเขาจะทะนุถนอมเด็กแล้วก็ดูค่อนข้างละเอียดให้เหมาะสมกับแท็กติกที่เขาเตรียมไว้ จริงๆแล้วในการทำเยาวชน 19 ปีต้องแบ่งเป็น2คอร์สครับที่ไม่ประสบความสำเร็จเราก็มีแล้วก็มาเลือกสู่ทีมชาติชุดใหญ่ อย่างแรกเลยคือจริงๆแล้วผมทำเยาวชน 19 ปี ชุดแรกผมเกือบได้ไปบอลโลกนะครับ ผมมีเวลาตอนนั้นค่อนข้างเขาเรียกว่าอยู่กับเด็กนานแล้วก็ถ่ายทอดนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้เด็กค่อนข้างรับรู้เพราะว่าเป็นเด็กที่โตแล้วเพราะเป็นเด็ก 18 19 แล้วแล้วก็มาทำชุดที่2เป็นเด็ก 17 18 ซึ่งยังไม่สลัดเรียกสลัดบอลนักเรียนซึ่งการเรียนรู้ก็ต้องสลับไปสลับมามันทำให้ยากแต่ทุกคนก็ทำตามคอนเซปต์ จริงๆแล้วถ้าเรื่องของผลงานใช่ครับว่ามันไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่า detail ในการทำงานหรือว่าคอนเซปต์ของทีมข้อมูลอะไรต่างๆเรามีให้เด็กดูมีให้ผู้ใหญ่ดูแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นข้อมูลหมดครับเราโชว์เราเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมาได้แค่จบสกอร์แล้วสุดท้ายผลงานไม่ดีก็เราก็ต้องยอมรับตามนั้นจริงๆแล้วแล้วก็ตามที่ชุดใหญ่เขาจะมีทีมสตาฟของเขาเดิมอยู่แล้วแล้วก็จะมี นิชิโนะเขาก็มาเห็นผมฝึกซ้อมเด็กการ coaching อะไรต่างๆหรือว่านำข้อมูลต่างๆที่นำไปให้เขาดูเพื่อเป็นข้อมูลแก่ เด็กๆเพื่อพัฒนาทีมพัฒนาตัวเองแล้วก็แม้แต่ทีมงานเองให้เข้าใจหรือว่ามีหาข้อมูลของคู่สู้มาลง detail รายละเอียดให้ตรงนี้สำคัญมากสำหรับบอลยุคนี้อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ที่ว่าเขาอาจจะมองเราเรื่องเป็นเด็กแล้วก็ผ่านเยาวชนในทีมชาติของไทยเรามาเพราะว่าเขาต้องการเขาเรียกความต่อเนื่องจากเยาวชนสู่ทีมชาติชุดใหญ่มุมมอง จากข้างล่างสู่ข้างบนซึ่งเราก็เคยทำระดับสโมสรในตรงนี้อาจจะมองมุมภาพตรงนี้อาจจะ เราอาจจะช่วยตรงนี้เขาได้ในระดับหนึ่งด้วยครับ คำว่าเป็นโค้ชพรีเซนเทชันนี้ จริงๆแล้วเหมือนที่ผมบอกก่อนนะครับว่ามันเหมือนจะดีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพอฟังดูแล้วมันสองแง่สองง่ามนะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องของการ present งานหรือว่าการทำเรื่องของ paper โชว์ที่คอมพิวเตอร์โปรเจคเตอร์อะไรทุกอย่างเป็นสิ่งที่มาทีหลังที่ผมทำงานฟุตบอลผมเริ่มต้นจากเล่นฟุตบอลเองก่อน เริ่มสอนฟุตบอลที่สมัครเล่น จริงจังเป็นอาชีพพัฒนาตัวเองจนเรียนจบระดับ pro license แล้วก็สิ่งที่ผมเรียนรู้กับพวกเขาเรียกคอมพิวเตอร์เนาะเอาพูดง่ายๆมันก็พัฒนามาด้วยกันมันเลยดูอาจจะเป็นว่าพอสื่อออกมาคนอื่นไม่ทำเราทำมันเลยดูโดดเด่นคนอื่นหรือเปล่าซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ผมที่เก่งที่สุดอาจจะมีคนที่แบบ เขาไม่มีโอกาสมากกว่ามาทำตรงนี้ครับ จริงๆแล้วไม่ได้ซับซ้อนเลยสิ่งที่ผมสัมผัสนะครับเขาจะมีสเปคของเขาอยู่แล้วอย่างเช่นเซนเตอร์เคออกคุณออกต้องออกบอลได้อ่านบอลยังไงยืนตำแหน่งยังไงการสอดซ้อนยังไงเล่นคู่เล่น4คนยังไงเล่นลายยังไงอย่างเงี้ยครับตรงกลางต้องมีอะไรตรงกลางต้องลุกคุณต้องแบบจ่ายทะลุช่องเก่ง คุณต้องแบบรักษา balance ได้ คือตรงนี้มันเป็นความรู้ทั้งหมดแต่เขามองปราดเดี๋ยวเขารู้แล้วเพราะว่าเขามีสเปคของเขาอยู่แล้ว11คน ผู้รักษาประตู เซนเตอร์กองกลางกลางรุก หน้าเป้าวิงซ้ายขวา แล้วก็ทุกคนต้องมีวินัยในเกมรับด้วยตรงนี้คือความ balance ของฟุตบอลมันต้องมีในตัวคนนั้นแล้วก็หน้าที่ต้องชัดเจนแล้วก็ทำด้วยความมุ่งมั่นต้องมีตัวตนในสนาม ไม่ใช่พวกเงียบๆแอบๆแล้วก็แบบไม่กล้าแสดงออกคือผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เขาอยากได้เขาอยากเห็นตัวตนของน้องนักฟุตบอลจริงๆเขาดูมานะเขาเห็นแล้ว แล้วมาอยู่รวมแล้วก็มาสู่ระบบเขาเนี่ยเขาจะทำได้ไหมถ้าทำได้มันจะเห็นชัดว่าโหเล่นแล้วว้าวบางคนเล่นเฮ้ยมาเล่นตำแหน่งนี้แล้วว้าวเล่นโอ้เฮ้ยมันเล่นดีเนี่ยคือมันจะเป็นว่าแบบ เขามาอยู่ตรงนี้ปรับตัวได้แล้วก็เหมาะกับทีมนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่าถามว่าจะถามคำถามเนี้ยเราต้องมาแก้ว่าอะไรที่เราขาด อะไรเราที่ต้องเพิ่มเติมหรือพัฒนาต่อเนื่อง เรามีแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวหรือยังเยาวชนเราถึงไหนแล้วเรามีสถิติการพัฒนาเยาวชนรุ่นนี้ไหม12 ถึง 14 14 16 16 18 U21 U23 สถิติเราอยู่ตรงไหนพัฒนาการเราอยู่ตรงไหน คือถ้าเราไม่มีตรงนี้นะเราค่อนข้างไปยากพอพูดเรื่องนี้เราเหมือนเราพูดสิ่งที่ซ้ำๆจากที่ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอ่ะเขาจริงๆเขาทำไปถึงไหนแล้วครับเราเพียงแค่ว่าเรียนแบบเรายังไม่ได้เรียนรู้เลยด้วยซ้ำบางคนยังไม่ได้เรียนรู้เราต้องเห็นเรียนแบบเริ่มมาเรียนรู้แล้วก็ทำเป็นของเราเองแล้ววันนั้นเราได้ไปแน่นอน สุดท้ายเราพูดถึงเรื่องโค้ชเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณภาพมากกว่าแล้วก็คุณภาพตรงนี้จะวัดตรงอยู่2เรื่องนะครับผมขอแยกเป็น2เรื่องคือทีมที่แบบต้องการผลสำเร็จเลย ทีมที่ต้องการแบบพัฒนาเนี่ยมันก็โค้ชต้องใช้แต่ละคนแตกต่างกันแล้วต้องการผลสำเร็จก็คือคนที่แบบสามารถเลือกตัวผู้เล่นทำแท็กติกได้ดี มองคู่สู้ขาดแล้วก็แก้เกมเก่งอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่าง โอกาสที่จะชนะก็สูงขึ้น ทีมแล้วก็โค้ชที่เหมาะกับพัฒนาเยาวชนมีรูปแบบการฝึกมี หลักสูตรชัดเจนมีสถิติให้เด็กดูชัดเจนเด็กกลับไปได้ทำการบ้านดูตัวเองพ่อแม่ดูเรากลับมาได้ดูทีมว่าเด็กพัฒนาไปถึงไหนตรงนี้สำคัญมากกว่าครับจะได้ไปต่อยอดได้เขาเรียกว่าพัฒนาการมันจะต่อเนื่อง